แรกนะครับ จากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับอูชีเชียงไทยครับณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม ที่ 6 จากเกาหลีใต้มีลีเซมอน ของไทยอยู่ในลูกที่ 5 นะครับ ออกตัวไปแล้วครับณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม เดี๋ยวดูว่าจะส่งให้กับสนัดดาบบังเป็นคนแรกได้หรือเปล่ามาทับกันนิดนึงครับแต่ก็ยังไปต่อได้ครับ ดูครับอ้าวแล้วก็มีนักวิ่งจากเกาหลีใต้ถอนตัวไปแล้วครับส่งไม้มาแล้วครับใกล้เคียงสูสีครับกับจีน เหลือสุดท้ายโอ้โหเดี๋ยวดูครับชยุทธพงศ์ประสิทธิ์เองก็ปิ้งมาแรงมากๆให้กับภูริพลบุญสอนถึงก่อนถึงรับได้แล้วครับแล้วตอนนี้วิ่งขึ้นมาเป็นระดับที่ 1 ครับ โอ้โหภูริพลบุญสอน หันไปมองทางซ้ายยังไม่มีใครตามในระยะที่แบบประชันชิดเท่าไหร่แล้วก็เข้าเส้นชัยไปเป็นคนแรกครับ ทีมชาติไทยครับ ได้เหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 25 โอ้โหต้องปรบมือให้เลยครับทั้งณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดมสลัดดาบบาอาการบาดเจ็บนั้นไม่มีปัญหาแล้วนะครับหายขาดไปแล้วนั้นของจริงครับ ดูจากการวิ่งในวันนี้ของภูริพลบุญสอนและเนี่ยแหละครับณัฐวัฒน์ เอี่ยมอุดมไม้แรกเองก็ถือว่าวิ่งแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ไปลองนี่มีจังหวะนี้เท่านั้นเองครับ ที่น่าเสียดายไม่งั้นเวลาน่าจะดีกว่านี้ครับ แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์แล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับดาบบังแล้วมาที่ชยุทธเนี่ยครับรับได้แล้วคราวนี้ดูเลยครับ โอ้โห วิ่งดีจริงๆครับนักวิ่งของไทยเราในวันนี้ต้องบอกว่าทุกคนเลยครับ สุดจริงแล้วดูครับแม่ส่งให้ภูริพลบุญสอนได้เสร็จนี่บอกว่าไปเลยครับให้สัญญาณภาษากายบอกให้ไปนี่ครับภูริพลหันไปมองข้างๆนิดนึงครับ มีเหลือบไปมองในลู่วิ่งที่ 3มีเหลือบไปมองนักวิ่งจากจีนนิดนึงแล้วก็ใกล้ๆนักวิ่งจากโอมานนิดนึงครับแต่ไม่ได้เสียสมาธิอะไรเลยครับ ยังคง